ใจออกไปแขวนไว้ตรงหน้าต่าง แค่คิดไม่ห่างใจตรงนี้ก็เป็นของ
สวัสดีฮะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าช่องที่เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายๆสไตล์เชฟกระทะดำวันนี้ก็นำเสนอเมนูแหนมไก่อีกเช่นเคยครับผมนี่จังหวะนี้ก็เป็นเนื้ออกไก่นะครับผมก็มาหั่นมาซอยให้มันเป็นชิ้นที่มันพอดีคำนะครับโอ้โหนี่เป็นไง จังหวะนี้ก็เตรียมกระเทียมแล้วก็ใส่ครกลงไปเลยฮะ จากการโขลกโอ้โหมีกระชอกออกมาหนึ่งมีก็เก็บทิ้งไปนะฮะก็โขลกให้พอไม่ต้องละเอียดมากนะครับขอแค่พอแบบว่าแหลกๆหยาบๆก็พอนะฮะโอ้โหดูจังหวะการโขลก เน่ ถ้าไม่รู้จะพากอะไรก็ฟังเพลงไปก่อน <laughs> วันนี้ดนตรีมันนะฮะโอ้โหเป็นไง
แค่คิดไม่ห่างใจตรงนี้ก็เป็นของ
โยนี่เป็นไงครับก็โขลกกระเทียมได้ทีแล้วก็เอาใส่ไก่ไปเลย ย่อ จังหวะนี้ก็เป็นข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะฮะ เป็นเกลือสินเธาว์จากจังหวัดน่านนะฮะ <laughs> ตามด้วยผงชูรสนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยอีกเช่นเคยนะฮะ โอ้โห ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับเป็นน้ำตาลทรายขาวจากอำเภอบางกระทุ่มจากโรงงานน้ำตาลนะฮะ <laughs> โอ้โหมีที่มาทุกอย่างเลยมือล้างแล้วก็จัดการขยำเลยครับผมโอ้โห ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันจังหวะนี้ก็ขยำประมาณสัก 4-5 นาทีนะฮะนี่มันก็จะได้เข้ากันประมาณนี้เลยนะฮะ มันจะเริ่มแบบเหนียวเหนียวหน่อยๆอ่ะเพราะว่าแบบมันเข้าเครื่องดีแล้วอ่ะ นี่ ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วก็เอามามัดใส่ถุงครับผม3 วันผ่านไปไวเหมือนโกหกอีกแล้วดูก็นี่เตรียมทอดกันแล้วดูแหนมไก่ของเราก็ หอมมากเลยจังหวะนี้ผมเปิดถุงมานี่สุดยอดเลยครับก็คลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบเป็นแป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะเมื่อสักครู่เห็นก็ไม่ได้สปอนเซอร์หรอกผมก็ซื้อเข้ามาเหมือนกันนี่คลุกเคล้าได้ประมาณนี้ เตรียมไปทอดกันเลยนี่ตั้งกระทะใส่น้ำมันดูความร้อนของน้ำมันนะควันขึ้นเลยนะฮะโอ้โหดูครับพอทอดลงไปมันก็จะฟูแบบนี้เลยนี่ ก็ทอดด้วยไฟกลางประมาณสัก5 นาทีก็จะเหลืองประมาณนี้เลยนะครับก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันเตรียมตัวจัดจานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับโอ้โหจังหวะนี้เป็นไงล่ะน่ากินกันเลยทีเดียวเชียวว่าตอนแรกตั้งใจจะทำกับข้าวนะไม่รู้ยังไงได้กับแก้ม <laughs> ขอบคุณครับ